สวัสดีจ้า มาแล้ว แม่เนียมมาแล้ว มื้อนี้ได้ปลากดมานี่ ปลากด ปลากด ว่าสิมาอ่อม อ่อมปลากดเด้มื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้ผัก สิใส่ผักบักเขือ ต้นหอม ผักกวางตุ้งนิดหน่อย แล้วก็ผักอีตู่ นี่ เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องอ่อม คือเก่า เครื่องอ่อมนี่ที่เฮาตำไว้นี่ก็มีหอมแดง ตะไคร้ กระเทียม พริก เนี่ย อยู่ในนี่ ตำให้มันละเอียด เฮาก็ตั้งหม้อ น้ำเดือดแล้วก็ เนี่ย เอาเครื่องที่เฮาตำนี่ ลง มีใบบักกูด ลงไปนำให้มันหอมๆ เนี่ย น้ำเดือดๆ แล้วก็เอาเครื่องลง อ่อมปลากด ปลากด ไปตลาดได้ปลากดมา อ่อมใส่บักเขือ ใส่ต้นหอม ใส่ผักกวางตุ้งน้อยๆ น้ำเดือดแล้วก็เอาเครื่องที่เฮาตำนี่ลง ก็ปรุงน้ำมันเลยบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้า อ่อมนี่ขาดบ่ได้น้ำปลาร้า อาหารบ้านเฮา ใส่ไปทัพพีเคิ่ง แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาเคิ่งทัพพี ผงชูรส แม่เนียมใส่ช้อนชาหนึ่ง บัดนี้ก็รสดี บัดนี้รสดีก็ช้อนชาหนึ่งคือกัน ใส่ลงไปเพื่อความแซ่บนัว ปรุงไว้แล้ว เฮาซิมเบิ่งตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว มันจางมันเค็มมันเป็นจั่งใด เฮาก็เติมได้ แต่ว่าแม่เนียมนี่เอารสนี้ น้ำมันเดือด เฮาก็ใส่ปลาเด้บัดนี้ เอาปลาลง อย่าคนเด้อ มันสิคาว ค่อยๆ เอาลง น้ำมันสิฟงใส่เจ้าของ อย่าคน มันสิคาว ปล่อยให้ปลามันสุก ปิดฝาบัดนี้ให้ปลามันสุก เฮาปิดฝาน้ำเดือดๆเฮาก็เบิ่ง พอปลามันเริ่ม สุกบ่ต้องสุก 100% เฮาก็เอาบักเขือลง เนี่ยเอาผักที่เฮาสิใส่นี่อันใดมันสุกยากเฮาก็ลงไปก่อน มื้อนี้เฮามีบักเขือเฮาก็บักเขือลงก่อน ค่อยๆตักลงเด้ออย่าเทพรวดเด้อน้ำร้อนฟงใส่เจ้าของเด้ นี่แหละ ซุมผักเหล่านี้ก็หลังจาก บักเขือพอสุกแล้วเฮาก็ เบิ่งปลาสุกแล้วเฮาก็จั่งเอาผักพวกนี้ลง เพราะว่าผักพวกนี้มันสุกง่าย เฮ็ดแกงอ่อมเฮ็ดง่ายๆ ปิดฝา ผู้ใดอยากซดน้ำหลายก็ใส่น้ำตามใจเจ้าของล่ะแต่ว่าคำว่าอ่อมนี่บ่แม่นแกงน้ำต้องน้อยกว่าแกง จักหน่อย ปลาสุกบ่ยาก มื้อนี้ได้ปลากดมา อาหารบ้านเฮาอาหารอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดง่าย คอยมีน้ำปลาร้าที่แซ่บๆเฮ็ดกับข้าวใส่หยังก็แซ่บ ผักอีตู่นี่ก็ขาดบ่ได้ เป็นของคู่กันเลย เวลาเฮ็ดกับข้าวลาวๆเฮา บ่ว่าหมกบ่ว่าอ่อมบ่ว่าแกง ใส่ผักอีตู่เข้าไปนี่โอ้ย สุดยอด ปลามันสุกบ่ยากเด้ พู้นน่ะ เป็นจั่งใดอ่อมปลากดเด้มื้อนี้ เฮาก็สังเกตเอา ปลามันสุกบ่ยากเนื้อมันขาว เฮาก็ซิมเบิ่งรสชาติถูกใจไป เฮาเฮ็ดซุมื้อเฮาสิรู้ ว่ารสชาติใดเฮามัก เฮาอยาก ใส่อ่อมผักหยังเฮามีผักหยังหาผักหยังได้ เฮาก็เอามาอ่อมแต่ว่ามื้อนี้แม่เนียมนี่ จัด บักเขือผักกวางตุ้งต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ส่ำนี้มื้อนี้ บ่ถึง20นาที อ่อมนี่ ก็สิ สุกเลย กินได้ กินได้ทุกเวลาที่เฮาอยากกิน กับข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมด คนจักหน่อย มือเบาๆ เด้อ เดี๋ยวปลามันสิเละ พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ รสชาตินี่ให้มันถืกปากเจ้าของเด้อ พู้นน่ะ อ่อมปลากด อันนี้ส่วนหัวมันเด้นั่น กินเลยบัดนี้ฮ้อนๆ มื้อใดฝนตกอากาศเย็นๆ นี่ โอ้ย ซดน้ำแกงฮ้อนๆ เอามีแฮง เฮ็ดเบิ่งเด้อ โอเคเนาะ อันนี้สุกแล้วก็ปิดไฟบัดนี้ พู้นน่ะ อ่อมปลากด ปลากด เป็นตาแซ่บบ่ นี่ละสูตรแม่เนียม ง่ายๆ เอาง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ หาได้ง่ายๆ ในครัวเฮา เนาะ มื้อนี้ก็เอาอ่อมปลากด โอเค ฝากด้วยนะคะ แม่เนียม ช่องแม่เนียม ฝากติดตามด้วยนะคะ ติดตามรับชมให้แม่เนียมให้กำลังใจกันแหน่เด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ